แอนเพิ่งเดินกลับมาถึงรถนะคะ อันนี้รถ Ami นะคะของแอนนะคะ ซึ่งขับมาส่งลูกชายที่โรงเรียนนะคะ โอเค เปิดประตูกันค่ะ วิธีการก็คือกดปุ๊บประตูก็จะเปิดชมภายในกันนะคะ ภายในนะคะก็จะมีอยู่ 2 ที่นั่งนะคะ ซึ่งเบาะด้านขวาเนี่ยแอนใส่คาร์ซีทไว้สำหรับลูกชาย เพราะว่ามาส่งลูกชายที่โรงเรียนเพิ่งจะเข้าโรงเรียนไปตะกี้ค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีที่เก็บอยู่เนื้อที่ไม่เยอะแต่ว่ามันเป็นรถคันเล็กนะคะ ก็สามารถเก็บได้บ้างอยู่เหมือนกันนะคะ ด้านหน้าแล้วก็สามารถเอาถุงที่เราช้อปปิ้งมาวางด้านหน้าได้นะคะ มีพื้นที่ให้วางอยู่ค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะวางกระเป๋าหรือวางสัมภาระได้ นี่กระต่ายของลูกชายค่ะ นะคะ มีเกียร์นะคะ ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็ประตูเปิดประตูปิดก็กดตรงนี้นะคะ แล้วก็โอเคค่ะไปชมภายในกันค่ะ ขอวางกระเป๋าไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ ค่ะ ประตูเปิดยังไงใช่ไหมคะ ตอนนี้เรากดตรงนี้นะคะ นี่คือการเปิดประตูนะคะ แล้วก็จะผลักออกไป เวลาเราปิดไอ้ที่ปิดประตูอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึง ก็ปิด เปิดก็ตรงนี้ ส่วนตรงนี้เป็นหน้าต่างนะคะ แล้วก็กด แล้วก็ผลักออกไป เวลาหน้าร้อนก็เปิด จะปิดก็ดันเข้ามานะคะ ก็ปิด ส่วนตัวนี้จะเป็นเบรกนะคะ เบรกมือนะคะ ด้านนี้จะเป็นตัวเกียร์บังคับนะคะ อันนี้ N D ด้านหน้า N นิ่งจอดอยู่กับที่ R นี่คือถอยหลังนะคะ ซึ่งค่ะ มาดูกันค่ะ ใส่กุญแจนะคะ แล้วก็ ขานะคะก็เหยียบมานะคะ ที่ตัวเบรกต้องเหยียบตลอดเวลานะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะเบรกนะคะเบรกนี่คือเกียร์นะคะ เกียร์สำหรับเดินหน้าถอยหลังหยุดนิ่งนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่เบรกมือเบรกเท้านะคะ ก็กดเปิดสตาร์ทจะมีเสียงปี๊ด นะคะปี๊ดแล้วนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นมาทำอะไรคะแอนอยู่จุดนี้แอนต้องกดถอยหลังนะเพราะแอนจะถอยหลังรถใช่ไหมคะ กดตัว R ค่ะ ส่วนเท้าเนี่ยต้องเหยียบเบรกตลอดเวลานะคะ ในการเปลี่ยน ขับขี่เนี่ยจะกดเกียร์หน้าเดินถอยหลัง เราต้องกดเท้าเนี่ยที่เบรกตลอดเวลา แล้วก็ปลดเบรกมือค่ะ ลงนะคะ โอเคค่ะ คราวนี้เท้าอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เราจะถอยหลังแล้วนะคะ โอเคค่ะ มองซ้ายมองขวา ปลอดภัยแล้วก็ถอยหลังค่ะ ถอยหลังนะคะปื๊ดอนุญาตขับรถก่อนนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ไม่สามารถสอนได้จะขับรถไปที่บ้านก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวสาธิตอีกทีนึงค่ะถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ขับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็เผอิญว่าไม่สะดวกในการถ่ายที่โรงเรียนนะคะรถเยอะ มาถึงบ้านแล้วนะคะ จะไปสอนวิธีการอีกทีนึงนะคะ โอเคค่ะ เริ่มต้นด้วยสตาร์ทนะคะเหยียบเบรกขาไว้นะคะเบรก พอมันปี๊ดปุ๊บใช่ไหมคะเราจะทำการเดินหน้านะนี่ตอนนี้จะเดินหน้านะคะก็มาที่ตัว D หรือตัว D นะคะ ขาเหยียบเบรกไว้ก่อนนะคะโอเคแล้วจากนั้นมาเราก็ปลดเบรกมือลงนะคะ แล้วเราก็ทำการเปลี่ยน เท้านะคะมาที่ตัวเกียร์ ตรงนี้เพื่อเดินรถนะคะ แล้วก็หมุนพวงมาลัยไปค่ะ หมุนพวงมาลัยไปวิธีการขับนะคะ หมุนพวงมาลัยไปมองซ้ายมองขวาให้ดีก่อนนะคะ เสร็จแล้วโอเคต้องการเบรกจอดแล้วก็กด เบรกใช่ไหมคะพอเบรกปุ๊บ ทำไงต่อคะเราต้องการถอยหลังแล้วก็กดตัว เปลี่ยนจากเท้าเบรกมาเป็นตัวถอยตัวนี้นะคะตัวเกียร์แล้วก็ถอยหลังค่ะ แล้วก็เบรกอึ๊บถ้าเราต้องการจอดรถอยู่กับที่โดยที่ว่าพักจอดตรงนี้ชั่วคราวแล้วกดตัว N นะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะรถติดเราพักตัว N ไปเฉยๆนะคะโอเคต้องการเดินหน้าต่อแล้วกดตัว D ส่วนขาอยู่ที่เบรกแล้วก็เปลี่ยนมาที่ตัวเกียร์เดินหน้าต่อครับหมุนพวงมาลัยจะหมุนกลับไปนะครับ เหยียบเบรก ต้องการจอดรถแล้วนะคะเราก็ทำการนี่ค่ะ กด N ปุ๊บ ดึงเบรกมือขึ้นนะคะต้องดึงขึ้นนะคะปุ๊บเราก็ทำการ ปิด กุญแจนะคะจะบอกว่าตัวนี้นะคะ ตัวนี้เอามองเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวสักครู่นะคะ ปิดเครื่องก่อนปุ๊บ ตัวนี้จะบอกว่ารถคันนี้นะคะสามารถขับได้ชาร์จแบตเตอรี่แล้ว74กิโลเมตรแล้วก็ความเร็วนะคะได้46ความเร็วไม่เกิน46นะคะแล้วก็ แอนจะบอกว่าตอนที่แอนเช่าซื้อนี่แอนเช่าซื้อ4ปีเนาะจำราคาไม่ได้ต้องไปดูคลิปเก่าตอน8เดือนที่แล้วแต่ว่าต้องจ่ายรายเดือนเดือนละ20ยูโรทุกเดือนไปจนครบ4ปีค่ะแล้วจะคืนรถซึ่งหลังจากคืนรถแล้วเนี่ยแอนก็จะมาใช้รถบ้านซึ่งมีรถอยู่แล้วแต่ว่าต้องไปหัดสอบ ใบขับขี่ก่อนซึ่งต้องไปเข้าใจภาษาฝรั่งเศสแล้วก็ถึงจะสอบใบขับขี่ได้ก็ต้องสู้ๆกันไปค่ะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวรับชมการชาร์จแบตเตอรี่นะคะโอเคเข้าบ้านแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ตรงนี้จะเป็นหน้าปัดนะคะมันจะโชว์จำนวนขีดนะคะของแบตเตอรี่นะคะตอนนี้67จาก74นะคะใช้ไปแล้วนะคะก็จะมีความเร็วบอกว่าวิ่งได้เร็วเท่าไหร่นะคะก็จะเป็น พวกไฟเลี้ยวนะคะกดตรงนี้นะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือว่า ตรงนี้หมุนตรงนี้นะคะก็จะเป็นการ ปัดน้ำฝนนะคะโอเคค่ะ แล้วก็ดีดแป๊บปิ้นปิ้นจะพามาชมนะคะวิธีการชาร์จแบตเตอรี่นะคะของรถยนต์คันนี้นะคะ มันจะมีเนี่ยช่องสำหรับ สาย ชาร์จนะคะแล้วก็ดึงออกมา นะคะดึงออกมา มาตรงนี้นะ สามารถปิดได้นะคะ ชาร์จกับปลั๊กบ้านนะคะ ไปดูตัวเครื่องกันค่ะมันก็จะขึ้นชาร์จนะคะ นี่นะคะ ขึ้นโชว์อยู่ที่2นาทีไม่ใช่ค่ะ2ชั่วโมง12นาทีถึงจะแบตเตอรี่เต็มนะคะ โอเคค่ะอีก2ชั่วโมงจะมาถอดแบตเตอรี่กันนะคะ ตัวแดงๆนี่คือกำลังชาร์จอยู่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะอันนี้เหมาะกับสำหรับคนที่ไม่มีใบขับขี่ค่ะสามารถขับได้ไปส่งลูกได้สบายและใช้งานดีมากเลยค่ะ